เข้าป่านะคะ วันนี้เข้าป่า หลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ เลิกงานไอ้โอ้แดดซอง เลิกงานไอ้3 โมงเนาะค่ะเนาะ3 โมงส่วนสิฮอดบ้าน กินข้าวกินน้ำแล้ว ส่วนสิขับรถมาเขาป่าเนาะค่ะเนาะป่ากะอยู่ไกลบ้านเติบอยู่ บ่ได้อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ส่วนสิมาฮอดกะ เข้าป่า6 โมง ประมาณ6 โมงเนาะค่ะขึ้นมาขึ้นเขาประมาณ6 โมง ไปหาเห็ดกันเนาะค่ะเนาะสิพาไปหาเห็ดเนาะค่ะมื้อนี้ปีแรก ครับ ปีแรกของปีเนาะค่ะปีนี้ ปีแรกของปีสิมาหาเห็ดเนาะค่ะเนาะปีนี้ จ้ะ จ้า กำลังอยู่นี่แล้ว พูดอีกพี่พุ่นน่ะ
เต็มอยู่
เต็มอยู่
หลายคัก
แต่เสียดายเนาะปลาเห็ดอัน norway บ่แปลน คือปลาเห็ดอันทั้งสวีเดนอีหยังเขาไหม พวกปลาเห็ดทั้งสวีเดนอีหยังเขาปลาเขาแปลนทั้งเดนมาร์กมู่นี่ ที่นี่ปลาบ่แปลนไหมปลา norway ไหม หก
อยู่กลางหนทางเด้เนาะ
พากันอัน เบิดแต่อยู่ในป่าน่ะนะบ่เบิ่งหม่องย่างซั่นเด้ มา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  เก็บเก็บเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้อง ตัดเห็ดกันเนาะตัดเห็ดจากแนมเห็นบ่เห็นดอกเด้อบัดทีนี้ บ่ได้อยู่ไกลจักเม็ดอยู่นำถนนยาง พากันยาง เนาะ มีอีกมีอีกมีอีกเนี่ย งามบ่แม่พี่น้อง นี่ ปูดอีดปีด ดอกแม่ อุ้ยอันซ่อนน้ำบ่ ว่ามันสิบ่ได้เห็ด ย่างมากันพากันย่างส่วนกันเข้าป่าย่างกันเล่นๆเนาะค่ะเนาะ
ให้น้ำเย็น
เออได้พริกซบน้ำติโอ้ดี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  พ่อแม่พี่น้องนี่ หมูได้พริกสดมา แต่กระดอกก็งามบันไดแต่ก็โอเค กินแซ่บเด้นี่พริกสดนี่งามกินแซ่บ
แซ่บเบิดแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ เอา
อันนี้ดอกนึงอยู่กลางหนทาง
อ่ะอยู่ใส่บ่เห็น
มันน่ะ
โอ้ยยางใครตัวบ่ยางเหยียบ
มันงามเลย
มึงยางโอ้ย
ใหญ่ก็พอใหญ่ขึ้นมาบ่ถึงพี่เมื่อวานเก็บอยู่หม่องเลาะนั่น
ติ
ว่าฝนมันตก
เฮ็ดไปนำเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไปฮอดบ้านเฮาสิบ่ได้เพราะมันก็สิค่ำแล้ว ค่ำก็ลำบากก็มันลำบากอยู่จากหม้องนี้โลด ไปฮอดบ้านก็ เศร้าๆๆข้าวเดียวก็เรียบร้อยโลด ต้องไปนั่งตัดมันอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ว่าสิเอาจำนวนปริมาณ แค่ว่าพามาย่างกันออกกำลังกาย เพื่อฟุกนำกับฟุกอีหลีจ้าฟุกอีหลี ได้จริงๆอุ้ยอันนี้นอนเยอะไม่เอา นอนเยอะไม่เอาทิ้งไป วันนี้ เห็ดปีนี้เห็ดเยอะสวยเลือกได้มันอย่างเขาบอก มันยังอัน คือกันกับอันยายกลมบอก เบิ่งคลิปยายกลมมากมื้อนี้โอ้ยอ่อนซ่อนเห็ดน้ำเหล้าคัก อันนี้กันคันแม่นมาแต่เว้นกะสิได้เยอะคือกันเด้เนาะ
เต็มกระตาเลย
เออ เพราะว่าเฮามากันมันก็ค่ำแล้วเนาะเลิกงาน ก็3 โมง ส่วนสิมาฮอดบ้านกินข้าวกินน้ำกันแล้วส่วนสิแล้วอีก ส่วนสิได้
ถ้ามันบ่มืดเก็บไปเรื่อยๆเต็มตาไปแล้วนี่
ได้เต็มแล้วแต่กันนี้กันยังได้เยอะแล้วเนาะ
เครื่องสิเครื่องตาละ
พูด
สิเครื่องกระตาแล้ว
บ่ได้ย่างเป็นไอ้ทางใดไกลเด้นี่ อยู่นำทางจะเห็นว่าเลี้ยงอุดตุดอีตีอยู่ในแม่นเหมือนเด้นั่น นั่น พุ่นดอกนึง เลี้ยงเฮ้ยนั่น ฮะ พูดอันนึงเดี๋ยวอันใบไม้บังอยู่น่ะ สิได้มาเห็นไหมแม่ ปูดปูดปิดปีดอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่อีก นี่พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะข้างในอีกเห็นบ่ เหลืองๆอยู่พุ่นน่ะนั่น พุ่นน่ะ พุ่นอีกข้างในอีกพุ่นน่ะเบิ่งเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเฮ้ยหลาย เฮ็ดเมีย ย่าง ย่างมาเล่นๆก็ได้อีหลี เอา เก็บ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 สนะเก็บ เฮ้ย เนี่ย
ตะมุตะมิอยู่แถว
นี่หน่อยก็เอามันหน่อยสักนี่ก็พออยู่
นี่กำลังแซ่บๆ
เอ้ย มึงเนี่ย งามๆ ขบเพาะขบเพาะ ว้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาย่างเล่นๆมาย่างขึ้นเขาเล่นๆได้เห็ดไปแกงเด้อวันที่นี่ ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อไล่ลำพายมาตั้งที่ต้อง ใบไม้ปิดมันอยู่ต้องเปิดหาเอาเนาะ โอ้อ่อนซ่อนเห็ดปีนี้ อุ้ยมึงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องพุ่น หลายคักอีหลีปีนี้ต้องเขาเจ้าว่าครั้งแรกเด้อมาหาเห็ดมาหาเห็ดปีนี้ เห็ดอันอีหยังก็อัน นั้นก็ไปบ่ทันเขาดอกบ่ได้หามีแต่ไปเที่ยว เห็ดอันเห็ดเพิงไหม เห็ดเพิงก็บ่ได้ไปนำเขา ครั้งแรกปีแรกนี่ขนาดปีนี้เขาบอกว่าเห็ดหลายๆก็บ่มีคลิปเห็ดไปออกนำเขาค่าแต่เที่ยว ทำความสะอาดไปเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮา บ่ได้ว่าสิ เก็บไปยังกระเดือกกระดอ เห็ดหลายยังสิเก็บไปก็บ่มีตู้สิใส่ เก็บเอาไปแต่พอกิน แต่อ่อนซ้อนมันยังวะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน พ่อแม่พี่น้องมาลุ้นกันมาก็มาตอนเกือบสิ6 โมงเนาะค่ะเนาะ เกือบสิ6 โมงแลงเบิ่งมันสิได้เห็ดไปแกงปานใด เห็ดหลายบ่จัง ยามสิมาน้ำเฮาพ่อแล้วกลับบ้านเฮาจะไปเบิ่งกันเนาะ ว่าอันสิได้เห็ดหลายปานใด อ่อนซ้อนบ่ ว้ายพุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องแม่พุ่นน่ะ เบิ่งดอกแม่พุ่นน่ะ บาดมือยือแม่แง่อยู่พุ่นน่ะ ว้ายพุ่นน่ะ แต่ว่าดอกนี่ หัวใหญ่แต่ว่าขาบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็โอเคบ่เฒ่าจะบ่เฒ่าไม่เฒ่านะคะไม่แก่ พุ่นน่ะเบิ่งเนี่ย ขาบ่ใหญ่นี่บ่อุ้มแต่ก็โอเค บ่ทันได้เฒ่าได้ไปใส่ผสมผสานกัน เนาะใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่อุ้ยคู่แฝด คู่แฝดคู่แฝด ใหญ่คักใหญ่แน่อันนี้ พุ่นน่ะเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะอุ้ยคู่แฝดเบิ่งน่ะ ดอกติดกันแฝดอีหลีได้นี่ต้นก็ติดพุ่นเนี่ย งามคักเดี๋ยวเฮาทำความสะอาดไปเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ หอยบ่มีหนอนจอแหมงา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 มคัก งามคัก ทำความสะอาดไปเลยถึงบ้านเราก็แค่ล้างอย่างเดียวแล้วก็ ต้มทิ้งไว้เนาะค่ะเนาะต้มทิ้งไว้เห็นบ่งามบ่งามบ่คุณน่ะอุ้ยคุณน่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันสิไหวเลยก็สิไปพากน้ำอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยข้อยก็ยังบ่
เนาะคุณน่ะมาพออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ย่างเข้ามาเนาะเบิ่งไงเบิ่งดอกเนี่ย อุ้ยงามบ่คุณน่ะ คุณน่ะ จะได้แต่ บ่มีอันไอ้หยังก็อันแปลงอันที่ว่าเป็นแปลงปัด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 คือกระเจ้าเนาะ พากันมาย่างเขาเด้มื้อนี้ มากับหมู่สองคนจ้ะบ่ได้มาผู้เดียว มากับเพื่อนสองคนนะคะ
มันหมุนหยาขึ้น งามบ่ ก้าวเดียวก็ได้
มาบุ้ยเบิ่งขามันได้อีพ่ออีแม่ข่อย พุ่นน่ะ ป๊าด ขาแม่ ใหญ่คักใหญ่แน่ พุ่นน่ะ เบิ่งขาเนี่ย หัวน้อยๆหนึ่งมึงเนี่ย หัวน้อยๆอันบักใหญ่พุ่นน่ะอุ้ยมักได้จังสิ มักหลายนี่ มักหลายเห็ดเผิงขาลายนี่มักหลายมักก็เห็ดสไตล์ซุปอีกค่ะ เว้ยพุ่นน่ะ อันนี้ก็ดอกป๊าดขาแม่นอ่อนซ่อนขาดอกน้อยๆแม่ มึงเนี่ย มึงเนี่ยหัวเห็ดจูนจูนเป็นตาหักวะ <laughs> คือบ่พ่อแม่พี่น้องคือบ่ <laughs> คนใหญ่ๆแหมอันปลายน้อยๆแหมเบิ่งดู เห็ดจูมภูมิอยู่ดอกกันงามๆแม่กำลังดีเบิ่งดูพี่น้องก็พอเห็ดเห็ดเผิงขาลายแหม สามสี่ดอกจุ่มพุ่มจิ้มพิมอยู่น้ำกัดมีแต่ดอกงามๆมึงเนี่ย มึงเนี่ย ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นเบิ่งเนี่ย ขาเบิ่งขามันเป็นไงพี่น้องเบิ่งเนี่ยอวบบ่ ลายอำทายอยู่พุ่นน่ะ พี่อีกว่ามันสามเด้อพี่อีกพี่ ขึ้นอีกอยู่นี่นี่ ตุมูติมีนี่เห็นบ่นี่ แนมเห็นอีกอยู่สร้างพุ่นอีก พี่อีก แต่ปลาจากหกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่พุ่นน่ะเห็นบ่ โอ้ย ไป มากับยูทูบเบอร์ได้นั่นก็ได้ อันนั้นก็ยูทูบเบอร์สมใจ norway นั่นค่ะ <laughs> พอแล้ว ลงเขาแล้ววะที่นี่ ได้ไปแกงอยู่มาข้าวเดียวเห็นบ่ มาแป๊บเดียว เบิ่งดู เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ เต็มตะกร้า เคิ่งหนึ่ง เก็บนั่นเคิ่งเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ กำลังสิย่างลงเขาจ้ะ แดดก็ยังดีอยู่คือเก่าอยู่ จักโมงละพี่ ทุ่ม 3 นาที เฮามาสิ 6 โมงเนาะ อันเกือบ 6 โมงก็อันชั่วโมงเนาะ ชั่วโมง 10 นาทีประมาณนี้ ประมาณนี้ พากันย่าง มาออก ต่างออกกำลังกายนำจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ก่อนจะปิดคลิปลงเขาแล้วไม่หาแล้ว เอาแม่ใหญ่ หิ้วกะต่าดูอะ บ่เข้าได้ก็ถ่ายเราเลย <laughs> ยูทูบเบอร์แนวใดเนาะ ย่านหน้าเข้ากล้องพะนะ เป็นตาอยากหัวแท้ เออ ก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อย บ่ พอแล้ว พอแล้วล่ะ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นจำเสียงข่อยได้อยู่ เสียงแจ้วแจ้วหวานหวานๆ บุย โอเคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจมาดาม Sue DK นะคะเนาะ เออ ก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ